I walk the fire with you.
มื้อนี้จ่าน้อยเขยไทเลย ชาแนล มาเข้าสวนครับ มาเห็นกล้วย นี่ ตัดปีออกไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าป๊าดหน่วยมันใหญ่คักครับพี่น้อง อันเนี้ยมันบ่ทันได้แก่ได้กล้วยครึ่งเพิ่นกล้วยเอิ้นว่ากล้วยครึ่งหนึ่งบ่ทันใหญ่บ่ทันใหญ่เต็มที่กล้วยน้ำว้าเด้นี่ ถ้าเกิดมันใหญ่เต็มที่มันสิพอส่ำใดครับเนาะแต่ว่าก็มีเคล็ดลับอยู่เด้ อันนี้คือเคล็ดลับที่ปลูกกล้วยไว้อยู่ไว้กินครับ ปลูกไว้ต้นสองต้นเท่านั้น นี่ครับ เศษอาหารเด้นี่ครับ เศษอาหาร อันนี้คือถังถังขยะเขาเจาะหู้แล้วครับ เจาะหู้ก้นมันเจาะหู้ขางหู้ก้นมันแล้วก็ฝังดิน ฝังดินไว้กับโพไว้ซ้ำนี่แหละครับ แล้วก็มีฝาปิด เปิดฝาขึ้นนี่ แล้วก็จัดการครับอันนี้ครับ เอายังเทลงไปเศษอาหารนี่ครับ เทลงนี่ก็สิมีน้ำปุ๋ยเห็นบ่ครับนี่เห็นน้ำปุ๋ยอ่ะปิดฝาไว้ นี่บ่ได้มีเคล็ดลับอหย่างไรดิเท่านี้แหละครับ